สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ต้อม สุทธิธรรมภาคเพียรอาจารย์สันทนธิบุญโยธยาน เรื่อง เราจะนั่งรับพลังจุดไหนดี ถ้าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้มีคนที่มาภูเพ็กจำนวนเยอะ ผมก็ต้องเลือกนั่งที่ดีที่สุด
ครับ
ใช่
อาจารย์ต้อมเล่าก่อนว่ายังไงก่อนก่อน
คือคือการรับพลังตามคติความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยมันคือการ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง หรือ up พลัง up level ที่เขาเรียกว่าบารมี
อ่า
อย่าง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 ทั่วไปก็อาจจะเป็นออร่า
อ่า
คือบางทีพลังขั้วลบมันอาจจะมากกว่าขั้วบวก
ครับ
เหมือนเหมือนกับการปรับธาตุ ภาษาเรียกว่าธาตุดินน้ำลมไฟปรับให้มันสมดุลกัน
ครับ
ทำให้สุขภาพดีขึ้น แล้วก็บารมีมันเกิดเปล่งปลั่งก็แล้วแต่ตามคติความเชื่อ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยอย่างอย่างอย่างที่ผมศึกษามาอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ได้ได้บอกว่าอ่ามันจะเกิดวันเนี้ยเนี่ยวันที่กลางคืนกับกลางวันเท่ากันแล้วพระอาทิตย์จะตรงกับพระธาตุภูเพ็กเนี่ยวันนั้นเนี่ยจะต้องมีปรากฏการณ์ว่าคนจะต้องเยอะแน่ๆแล้วจะต้องแย่ง
ครับ
center กันที่นั่งกันแน่ๆ
<laughs> นี่นะครับผู้จัดผู้จัดการเนี่ยจะทำยังไงครับที่จะนี้
เนี่ย ฮะ อย่างอย่างอาจารย์มีวิธี
จริงจริงๆแล้ว
จัดการยังไงฮะ
ก็ไม่ยากครับเพราะว่าผมเคยผ่านมาแล้วครับ
ครับ
คนมาเยอะแยะ เออผมสามารถอธิบายอย่างนี้ได้ครับว่า ถ้า เทียบกับโลกขนาดของโลก
ครับ
โลกขนาดนี้นะครับเอ้ย
โลก เท่าเท่าขี้เล็บ
ไอ้ดวงดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขนาดนี้
แต่พี่แล้ว
ถ้าเทียบกับดวงอาทิตย์เนี่ย
อ่า
ดวงอาทิตย์ขนาดนี้
ฮะ
เราเนี่ยเท่ากับปลายนิ้วก้อย
ครับ
ครับ
ถ้าดวงอาทิตย์ใหญ่ขนาดลูกแตงโม
ครับ
เราคือปลายนิ้วก้อย
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเทียบกับปราสาทขอมที่เราไปนั่งเนี่ยยิ่งเล็กกับปลายนิ้วก้อยเข้ามาอีก
ครับผม
ครับ
เราเนี่ยคือจุดอนูเล็กๆเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์
ครับ
ครับ
ฉะนั้นนั่งตรงไหนเนี่ยถ้าเอาตามหลักคณิตศาสตร์ center หมดครับ
ครับ
ไม่ว่าท่านจะนั่งอยู่ที่บ้านท่านท่านจะนั่งอยู่ที่สฟิงซ์
อ่า
ท่านจะนั่งอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามเนี่ย
วันนั้น วันนั้นถ้าใครไม่มาปุ๊บนั่งอยู่ที่บ้านรับแสงอยู่ที่บ้าน
ถ้าเทียบกับจักรวาลเนี่ย
ครับ ครับ
เรานี่หดเหลือนิดเดียว
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่เผอิญและมนุษย์เนี่ยเราไม่มองจักรวาล
ครับ
เรามองแค่รอบตัวเรา
ครับ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าต้องแย่ง center
อ่า
นั่นหมายถึง center ณจุดนั้น
โอ
คำว่า center มันมีสองคำครับ
้
center เมื่อเทียบกับจักรวาล
ครับ
ตรงไหนก็ได้เป็น center หมดถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่า center ณบนปราสาทภูเพ็ก
ครับ
เอาแน่นอนครับใครก็อยากนั่งตรงกลาง
ครับ
ผมก็จะจัดแถวให้เลยครับท่านก็ไปนั่งจองเป็นแถวยาวไปเลยจนถึงกระไดครับ
เรียงหนึ่งไปเลย
เรียงหนึ่งไปเลยครับ
อ่า
ก็ผมว่าเรียงได้เป็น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 ร้อยร้อยคนครับ
โอ้โห
คือแต่จริงๆแล้วโดยรวมแล้วจุดไหนก็เป็น center หมายความว่ายังไงครับ
จริงๆแล้วมันอย่างนี้ครับ ถ้าเทียบกับแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาหาเราเนี่ยมันเป็นเส้นตรงหมด
ครับ
ครับ
แสงอาทิตย์ไม่มีโค้งครับ
อืม ครับ
คือไม่ได้หมายว่าคุณไตรเทพนั่งตรงนี้แล้วเนี่ยแสงอาทิตย์แสงเออ
อาจารย์นั่งรถ
ครับ
แล้วนี้แสงอาทิตย์จะเลี้ยวไปหาไม่มีแสงอาทิตย์เนี่ยเข้ามาเป็นมุมกว้าง
ครับ
ครับ
เข้ามาเป็นมุมกว้าง
ครับ
ทุกอนูของแสงอาทิตย์เป็นเส้นตรงหมดครับ
ครับ
ครับ
โลกทั้งโลกเป็นเส้นตรงหมด
ครับ
ฉะนั้นนั่งตรงไหนก็เส้นตรงแต่เผอิญเลยเนี่ย
ครับ
เราต้องการภาพถ่าย กับตัวปราสาทขอม
อ๋อ
ครับ
คือคือคนหลายคนเนี่ย
เราต้องการฉากที่เป็นปราสาทอ๋อปราสาทของเป็นฉาก
ต้องใช่ครับคือ ต้องการเซลฟี่
อ่า
ครับ
เวลาถ่ายภาพไปแล้วเนี่ยศีรษะของท่านเนี่ยจะต้องได้ center กับประตูปราสาท
อ่า
ครับ
ไอ้อันนั้นเป็นความเชื่อครับ
ครับ
ครับ
คือตรงนั้นเกี่ยวกับฉะนั้นถ้าทางให้ดีนะผมก็จัดแถวยาวเลยครับ
อ่า
แล้วเวลาท่านจะเซลฟี่ท่านก็เลือกเอาเอาเอาซูมเฉพาะตัวท่านก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
ส่วนท่านจะทำท่ายังไงก็แล้วแต่แต่เพียงแต่ว่าทุกคนก็มีตากล้องของตัวเองบางคนเนี่ยจะเซลฟี่แต่ตนเอง
ครับ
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 แต่แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่เกี่ยงครับผมก็นั่งตรงไหนก็ได้ให้ให้แขกเขา พอใจ
ครับ
ครับในในความเป็นจริงเนี่ย ให้หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ถือว่าโอเค
ครับอืม
แล้วก็ ให้นั่งอยู่บนตัวปราสาท
ครับ
บนตัวปราสาทก็สามารถรับได้คนเป็นร้อยครับ
ครับ ครับ
ท่านล้นลงมาท่านก็ไปนั่งข้างๆเพราะตรงนั้นอยู่บนยอดเขาทั้งหมด
ครับ
แล้วจริงๆแล้วปราสาทภูเพ็กเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยถ้าสร้างเสร็จเนี่ยทุกอันจะเป็น บริเวณปราสาททั้งหมด
ครับ
แต่เนื่องจากสร้างไม่เสร็จ
ครับ
เราก็เลยยังไม่เห็นกำแพงแต่แต่ถ้าขึ้นไปเนี่ยผมจะชี้ดูว่ากำแพงข้างหลังเนี่ยสร้างได้หน่อยหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าพูดตามหลักระเบียบพัสดุของสำนักนายกนะนี่นี่พูดแบบราชการเนี่ย
ครับ
ปราสาทภูเพ็กเนี่ยผู้รับเหมาเบิกงวดหนึ่งไปแล้ว
ครับ
ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอจะขึ้นงวดสองนี่ทิ้งงานครับ
<laughs> ที่งานเลย
ผม
รัฐบาลรัฐบาลเปลี่ยน
อ่า
เอ่อก็คือเอ่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยได้ขึ้นบัญชีบริษัทรับเหมานี้ไว้แล้ว
ครับ
เอ่อฉะนั้นในช่วงพันปีเนี่ยไม่มีโอกาสมาประมูลงานนี้ได้อีก
อ๋อ
นั่งจุดไหนก็ได้
ครับ ตั้งจุดไหนก็ได้
จริงๆจุดไหนก็ได้ครับ
นั่งจุดไหนก็ได้แล้วจริงๆแล้วถ้าไม่มาภูเพก
ครับ
วันนั้นถ้าเรารับพลังอยู่บ้านได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับแต่ว่าตัวช่วยเราน้อย
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
คือคือมนุษย์เนี่ยคุณไตรเทพนึกงี้ครับ
ต้องต้องการตัวช่วย
อืมอืมจุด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 รับพลัง
เออคุณไตรเทพเนี่ยดูอย่างนี้ครับว่าถ้าผมไปนั่งริมทะเลเนี่ยคนเดียวกันเนี่ย
อ่า
ฮะ
กับแล้วก็มีเพื่อนสาวๆอีกคนหนึ่ง
อ่า
กลับไปนั่งในที่มันจอแจจอแจอยู่ คุณคิดว่าบรรยากาศโรแมนติกเปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนไปไกล
อืม
ถ้าคนมามุงเต็มหมดเลย
อ่า
กับคุณไปนั่งอยู่สองคนที่แหลมพรหมเทพ
ครับ
อ่า
เนี่ย
ครับ
บรรยากาศทั้งนั้นที่คนเดียวกัน
ครับ
ครับ
มันต่างกันที่บรรยากาศครับ
มันต่างกันที่บรรยากาศ
แต่ถ้าท่านมีสมาธิสมมติคุณไตรเทพมีสมาธิไม่สนใครเลยนะ เหมือนกับที่ฝรั่งเขาไปนั่งสมาธิที่โบดีกายา
อ่า
ครับ
ผมผมไปพุทธคยามาหลายครั้งครับ
ครับ
ครับ
ฝรั่งที่เขา เขาศึกษาทางนี้จริงๆเนี่ยเขานั่งสมาธิตรงไหนก็ได้ครับคนเดินเป็น เป็นร้อยเป็นพันคนเขาไม่สนใจครับ
ครับ
เขานั่งเงียบเลย
ครับ
นั่นแสดงว่าสมาธิเขาถึง
ครับ
เขานั่งตรงไหนก็ได้แต่นักท่องเที่ยวชาวไทยดีครับ
ครับ
สมาธิไม่ค่อยมี
อ่า
ต้องเอาพระมานำหน้าต้องเอาพระมาสวดนำ
อ่า
ครับ
ต้องไปหาดอกบัวมาถือคืออุปกรณ์เยอะไปหมด
ฮะฮะ
ต้องมีตัวช่วยต้องมีตัวช่วย
บางคนก็อุ้มพระพุทธรูป
เฮ้ยมีด้วยเหรอฉากโบนัส
มีครับคือคือคนไทยเนี่ยมี
ไม่ได้ต้องมีตัวช่วยเยอะ
ต้องมีสื่อกลางต้องมีสื่อกลาง
ก็ไม่รู้ละ วัตถุมงคลสารพัด
ครับ
แต่ว่าคนที่เขาศึกษาจริงๆเนี่ยตัวเขาเนี่ยคือตัวช่วย
ครับ
ตัวเฉาคือตัวช่วย
ครับ
อาจารย์ต้อมจะจัดกิจกรรมพาพวกมา
ก็ก็ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าในวันที่ยี่สิบสามกันยาเนี่ย
ครับ
ที่ที่อาจารย์ท่านท่านเอ่ยถึงพูดถึงเนี่ยแล้วก็กำหนดวันไว้แล้วเนี่ย
ครับ
คือ ในวันนั้นเนี่ยพระอาทิตย์สถิตราศีกัน
อ่า
มีพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในราศีธนู
ครับ
มีดาวพลูโตสถิตอยู่ในราศีธนู
ครับ
ซึ่งทำมุมเก้าสิบองศาต่อกัน
ครับ
โอ
เพราะฉะนั้นน่ะ
้
ใครรับพลังเนี่ยพฤหัสแปลว่ามหาโชคมหาลาภปัญญาดี
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
พลูโตเนี่ยแปลว่าการขยายการเปลี่ยนแปลง เนี่ยท่านจะได้รับพลังในวันนั้นมากพลังเนี่ยส่วนมากจะมีแต่ด้านดีทั้งนั้น เนี่ยฮะ
คนเกิดวันไหนบ้างต้องมาหรือมาทุกวันคนคน
มามาได้หมดมาได้หมด
ไม่คนคนไหนคนมา
มารับพลังได้หมด
วันวันไหนวันไหนคนมาสุด มันต้องมีดิ
คือ
วันนั้นมาเพิ่มพลังให้ตัวเอง
แม่ วันที่จะมาเพิ่มพลังมันก็ทุกวันน่ะทุก
ทุกวันทุกทุกทุกดวงชะตาสิ
ดวงชะตาราศีสมควรที่จะมา
มันมันแก้ดวงหรือเสริมดวงมันเสริมดวง
ถือว่าเป็นการเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
ไอการรับพลังเนี่ยมันเป็นการเสริมดวงอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เสริมบารมีเหมือนกับผมที่บอกว่าเป็นการปรับธาตุ
ครับ
ขั้วบวกขั้วลบของเราที่อย่างอย่างอาจารย์พูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องประจุในร่างกาย
มันมันมันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
ครับมันเป็นวิทยาศาสตร์
อาจารย์รับพลังมากี่ครั้งแล้วตัวอาจารย์เอง
โอ้ผมนับครั้งไม่ถ้วนเพราะว่าผมเป็นผู้วิจัยคราวนี้ถ้าไปดูปฏิทินขอม
นับครั้งไม่ถ้วน ครับ
วันที่ยี่สิบสามกันยาเนี่ยนี่คือตัวเลขปฏิทินฝรั่ง
ครับ
ครับ
แต่ปฏิทินขอมคือวันที่หนึ่งของเดือนอัศวินนาครับ
ครับ
ครับ
คือปฏิทินขอมเนี่ยเขาเอาหลักดาราศาสตร์มาจับเขาเรียกมหาศักราช
จ๋าเลยนะครับมหาศักราชนี้
เออ
อืม
เจ๋งเลยสุดเจ๋งเลย
เผอิญ แล้วคำถามที่ว่าทำไมปฏิทินมหาศักราชเนี่ยไม่เป็นสากล
ครับ
ก็เพราะว่าอินเดียเขาไม่ได้เป็นเจ้าโลก
ฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าอินเดียมีนิวเคลียร์ในมือแล้วก็ใหญ่เหมือนเจ้าโลกเหมือนโรมันนะ
ครับเราได้ใช้มหา
ครับ
เราคงใช้มหาศักราช
ศักราช
ครับ
แต่เผอิญโรมันเนี่ยเขาเป็นเจ้าโลกมาก่อน
ครับ
ครับ
งั้นปฏิทินของเขาเนี่ย จึงเผยแพร่มาให้เรา
ครับ
ครับ
แต่ถ้าอินเดียเนี่ยอาณาจักรเขาใหญ่ พอๆกับโรมันในยุคนั้นแล้วครองไปทั่วโลกเนี่ย
ครับ
เราได้ใช้ปฏิทินมหาศักราชฉะนั้นมันจะไม่มีตัวเลขยี่สิบเอ็ดจะไม่มีตัวเลขยี่สิบสามจะเป็นเลขหนึ่งหมดครับ
เออ
เพราะว่าวันสำคัญทางดาราศาสตร์เนี่ยปฏิทินมหาศักราช เอาจุดเปลี่ยนของดาราศาสตร์มาเป็นวันที่หนึ่งทั้งหมด แล้วจำนวนวันเขาเนี่ยเป๊ะครับ เขามีสามร้อยหกสิบห้าวันเหมือนกันเพราะว่าอันนี้หลักสากลของโลก
ครับ ครับ
แต่ไปดูอย่างนี้ครับ วันที่กลางวันยาวกว่ากลางคืนเนี่ยเดือนนั้นเขามีสามสิบเอ็ดวัน
ครับ
วันที่กลางวันสั้นกว่ากลางคืนเขาเป็นสามสิบวัน
ครับ
แล้วเขาถ้าเขาจะชดเชยสี่ปีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะไปชดเชยในราศีเมษ
ครับ
ราศีเมษเนี่ยตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
ครับ
นะเอ่อตรงนั้นเนี่ยจะเป็น สามสิบวันโดยเฉลี่ยแล้วเขาจะเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดวัน
ครับ
สี่ปีครั้งหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้น ปฏิทินขอมเนี่ยเขาจะเป็นวันแรกของราศีทุกเดือนไปครับ
ครับ
วันที่หนึ่ง
เป็นวันที่หนึ่งเป๊ะเลยแต่ของปฏิทินของเราทุกวันเนี่ยมันไม่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นวันที่สิบกว่าวันที่นั่นที่นี้
ฮะ
คือเนื่องจากเราเราเอาปฏิทินฝรั่งเนี่ยมาจับกับหลักโหราศาสตร์
ครับ
แต่ปฏิทินมหาศักราชกับโหราศาสตร์เนี่ยเขาเป็นอันเดียวกัน
ครับ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าเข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 าบวกไอนางของโลกไปอีก
อ๋อ
พระอาทิตย์เลยกลับมาราศีมีนฮะ
อ๋อถ้าเราเราใช้ปฏิทินมหาศักราชนี้เราดูดวงได้เองเลย
ก็ถ้าถ้าถ้ามีความรู้แล้วก็มี
เข้าใจ ถ้ามีความรู้ใช้ความรู้เดียวเดียว
ก็ก็ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่าถ้าสมมติผมไปอยู่ที่ภูเพกในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
ครับ
ครับ
นั่นคือวันที่หนึ่งเดือนใจตระ
ครับ
ครับ
วันที่หนึ่งเดือนใจตระเนี่ย เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วเนี่ย ตรงกับราศีเมษเป๊ะเลย
ครับ
แต่เนื่องจากแกนโลกเปลี่ยนไป
ครับ
ทำให้ฉากหลังของดาวฤกษ์เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นราศีมีนฉะนั้นถ้าดูในโปรแกรมดาราศาสตร์หรือดูได้ตาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราจะเห็นราศีมีนอยู่ที่ขอบฟ้า
ครับ
ครับ
แต่ถ้าจะรอราศีเมษเนี่ย นี่แหละครับทำไมปราสาทพนมรุ้งจึงต้องหันหน้าไปหา วันที่ห้านั่นคือเขาตามราศีเมษครับ
อืม
คือขอมเนี่ยเขามีความเชื่ออย่างนี้ครับบางพราหมณ์เนี่ยปุโรหิตก็เอาวันอีควินอกซ์หรือเอาวันวสันตวิศวัตเป็นแกน
ครับ
บางพราหมณ์ก็บอกว่าขอราศีเมษซะ
ครับ
ฉะนั้นปราสาทขอมเลยมีสองสเปคหลัก
อ๋อ
ครับ
ๆนี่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 คือคำอธิบายสั้นๆครับ
จะเลือกจุดนั่งตรงไหน
ครับ
ก็จุด ได้ทั้งนั้น
ก็ไปก่อนก็นั่งก่อนเอางี้ก็แล้วกันครับ
อ่าครับไปก่อนแล้วก็นั่งก่อน
ครับ
ฮะ
ก็เชิญนะครับ วันที่ยี่สิบสามเจอกับอาจารย์ต้อม
ครับ
อันนี้จะรออยู่ที่สกล
ครับ
ถ้าทางนั้นอาจารย์ต้อมก็ช่วยอธิบายในทางความเชื่อนะ
ฮะ
คือคืองี้ครับผมผมผมคงพูดเรื่องความเชื่อไม่ถนัด
ฮะ
ผมจะพูดเรื่องวิทยาศาสตร์
อาจารย์ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์
อ่า จะให้อาจารย์ต้อมเนี่ยพูดเรื่องความเชื่อก่อนว่า
ครับผม
แล้วแล้วผมเนี่ยจะเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสนับสนุน
ครับ
เออผมใช้ผมมีศัพท์ภาษาไทยครับความเชื่อที่จับต้องได้
โอ้โห
โอ้โห
ภาษาอังกฤษก็มีครับเขาเรียก
ครับ
tangible belief
ครับ
tangible เนี่ยแปลว่าจับต้องได้ในภาษาอังกฤษว่าภาษาอังกฤษมีสองคำนะวัฒนธรรมที่จับต้องได้เนี่ยเขาเรียก
ครับ
tangible culture เช่นพีระมิด
ครับ
อ่า
ปราสาทขอมแต่วัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยคือเรื่องภาษาเรื่องความเชื่อเขาเรียก
ครับ
intangible
ครับ
แต่อันนี้ของเราเนี่ยผมเชื่อว่าเป็น tangible เพราะอะไรครับผมสามารถพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ได้
ครับ
ฉะนั้นให้อาจารย์ต้อมว่าเรื่องไปก่อน
ครับ
ครับ
แล้วผมจะสรุปให้ฟังว่าที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันจับต้องได้
ครับ
เจอกัน เจอคืนกันคืนวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เจอกันคืนวันที่สองเพื่อรอคืนวันที่ยี่สิบสาม
ก็คืนวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะ ถ้าถ้าสมมติมีไฟฟ้า
ครับ
เขากำลังต่อไฟกันอยู่นะ
ครับ
ถ้ายังไงเนี่ยผมสามารถจะบรรยายสรุปด้วย PowerPoint ได้
อ่า
ให้ท่านได้ชม
ครับ
ครับ
นะแต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าก็คงจะปากเปล่า
ครับ
เฮ้ย
ครับ
นะ
ฝน ฝนมาไหมอ่า
เออช่วงนั้นเนี่ยผมได้คุยเออเนี่ยผมเพิ่งคุยกับนักวิชาการของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำสกลนครเขาบอกว่าปีนี้สกลนครจะฝนน้อยครับ
อ่า
อืม
ตอนนี้เนี่ย ล่องความกดอากาศมรสุมเนี่ยจะอยู่แถวอีสานใต้
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าดูตามสถิติครับสกลนครปีหนึ่งจะต้องได้น้ำฝนเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยมิลลิเมตร
ตอนนี้ได้เท่าไหร่
ตอนนี้ได้แค่พันเดียว
เหลืออีกหกร้อย
ยังหวัง เขาเขาเขาบอกมาแล้วครับว่า เก่งอย่างเก่งเนี่ยได้พันสอง
ครับ
ฉะนั้นปีนี้เนี่ย หลังจากกลางเดือนกันยาไปแล้วเนี่ยฝนน่าจะทิ้ง
ก็ รอ แห่นางแมว
คือคืออย่างนี้ครับ <laughs> ผมเนี่ยก็ก็ไปแล้วครับ
ครับ
คือจะยังไงก็ตามเนี่ยผมไปอยู่แล้ว
ครับก็ไปเจอ
ไม่ว่าอาจจะเป็นอะไรครับ
ก็ก็ไปเจอพี่สันสนธิกับอาจารย์ต้อม
ครับ ครับ
ก็รีบมากันหน่อย แต่จริงๆแล้วมันเดินขึ้นมีได้รับคนได้เป็นพัน
ก็ มันเป็นสถานที่ open เป็นเปิด
เปิด
ก็ท่านจะยืนอยู่ตรงไหนก็ถือว่า center หมดครับ
รับพลังหมด
ครับ
ถ้าถ้าเทียบกับจักรวาล
ครับ
งั้นอาจารย์ต้อมต้องช่วยอธิบายด้วยนะว่า
ครับ
เดี๋ยวคนจะจะทะเลาะกัน
อาจารย์
คนนั้นจะนั่งตรงนั้นตรงนี้
ก่อน พระอาทิตย์ขึ้นกี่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 โมง
ประมาณเอางี้ครับโดยเฉลี่ยประมาณหกโมงก็แล้วกัน
ครับ
โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ย
ครับ
ประมาณหกโมงเดี๋ยวเราจะทำในเฟซทีว่า
ครับแต่
วันนั้นพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดกี่โมง
อ๋อเขาขึ้นก่อนเราเล็กน้อย
เล็กน้อยเล็กน้อยฮะ
ขึ้นก่อนเล็กน้อย
เพราะว่างี้ครับเขาอยู่เส้นแวงที่ร้อยห้า
เล็กน้อย
ครับ
ครับ
ตรงนี้อยู่เส้นแวงที่ร้อยสาม
ครับ
ก็หลังกับเขาประมาณสักแปดนาที
ครับ
คือคือหนึ่งหนึ่งองศาเนี่ยต่างกันสี่นาที
ครับ
คือหนึ่งองศาคือโลกเนี่ย มีทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมลองเอาสี่นาทีไปคูณเนี่ยมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี
ครับ
ครับ
ฉะนั้นดวงอาทิตย์เคลื่อนตัวจริงๆดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนนะ
โลก
ในความเป็นจริงดวงอาทิตย์ก็อยู่เฉยๆแต่โลกเนี่ยหมุน
ครับ
อัตราความเร็วของโลกเนี่ยที่หมุนเนี่ยเท่ากับ หนึ่งชั่วโมงต่อสิบห้าองศา
ครับ
ครับ
นี่นี่คือการหมุนของโลกถ้าพวกพวกโหราศาสตร์เขาจะเข้าใจเรื่องนี้ดีครับ
คือคือ คือประเทศไทยเนี่ยจะจะใช้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลากลางของประเทศไทย
ครับ
ครับ
เช่นอุบลเที่ยงแล้วเนี่ยกรุงเทพจะต้องเป็นเที่ยงสิบแปดนาที
อ่า
จะต้องจะต้อง
ใช่ครับ
จะต้องไอ้นี่ไปอีกสิบแปดนาที
คือแต่เผอิญเราเนี่ยเป็น kingdom
อ่า
ฮะ
เราเลยต้องหมุนนาฬิกาเหมือนกันหมดแต่ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาหรือ
ฮะ
งง
อินโดนีเซียเนี่ย
งง
เขามีสาม time zone
ครับ
ฉะนั้นไอ้คนที่อยู่เกาะชวาเนี่ยกับไอ้คนที่อยู่ทางอะไรซีเลสเต้อะไรเนี่ย
ครับ
มันจะตื่นไม่พร้อมกันก็เหมือนอเมริกาครับคนนิวยอร์กเนี่ยเขาตื่นมาทำงานแล้วนะไอ้คนแคลิฟอร์เนียยังนอนอยู่ฉะนั้นเวลาจะโทรศัพท์หากันเนี่ยก็ต้องดูเวลาแต่ประเทศไทยเนี่ยมันเหลื่อมกันเป็นนาทีมันมันมัน
ครับ ครับ อืม ครับ
เขายกยกเว้น
ไม่มาก
ครับ
ก็อารุ่มอร่วย
แต่ว่า ถ้าพูดถึง time zone เนี่ยผมเคยเล่าให้คุณเทพฟังมาเลกับสิงคโปร์เขาไม่เอาด้วยนะ
ครับ
เขาบวกแปดครับ
ฮะ
เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ตลาดหุ้นเขาเนี่ยเปิดพร้อมฮ่องกง
สัมพันธ์ ครับ
ครับ
ก็มีนายกรัฐมนตรีของเราท่านหนึ่ง
ชื่อทักษิณชักชินวัตร
ครับ
อยากจะเปลี่ยนของเราให้บวกแปด
ครับ
ถ้าถ้าท่านทักษิณให้ผมไปช่วยอธิบายเนี่ยผมว่าคนคงเข้าใจนะ
คงเข้าใจคงคงคงไม่
ฮะ
สังเกตไหมถ้าเราไปทัวร์ที่ปาดังเบซาเนี่ยมีปัญหาหลงรถทัวร์อยู่เรื่อย
ครับ
เราไปจอดที่สะเดาด่านสะเดาใช่ไหมนั่นคือเวลาประเทศไทย
ครับ ครับ
มาเลเขาเร็วกว่าเราชั่วโมงนึง
ฮะ
ไอ้ไกด์ทัวร์นัดเวลาประเทศไทย
เราต้องเผื่อเวลาด้วย
ต้องเผื่อเวลาเพราะว่าไปมาเลในเวลามันเร็วกว่าไอ้นั้นเขาบอกเอ้ามันเลยงงๆกันอยู่ครับ
ครับ
ทั้งนั้นที่ห่างกันแค่นี้นะ
ครับ
นั่นนั่นเรื่องกับ time zone เนี่ยมันเป็นการเมืองนิดหน่อย
ครับ
อยู่ที่ไปตกลงกับเขา
อืม
จะจะนั่งจุดไหนก็พิสูจน์กันวันที่ยี่สิบสาม
เหมือนกันครับแม่ครับครับ
ครับ
ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ